ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมนะฮะขอชี้แจงเรื่องของ Discord นิดนึงละกันนะครับผมนะฮะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นในการทำเผ่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นการดึงคันโยกก็ตามในการหาเกาะลับก็ตามนะครับผมนะฮะสามารถเรียนเชิญได้ที่ Discord ของพี่เลยนะครับผมนะฮะลิงก์ Discord เนี่ยนะครับผมนะจะแปะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะฮะหรือว่าใต้คอมเมนต์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะก่อนที่เราจะไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันนั้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะฮะว่าจะได้ผลอะไรพร้อมไปครับเออเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลบาเลียนะครับผมนะฮะเหมาะเลยนะผมเอาไปลงดงลงดันอะไรอย่างงี้นะครับคุณผู้ชมเอาวางไว้นี้แล้วกันนะครับผมนะฮะโอเคไม่รอช้านะครับผมนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะไปดูสิ่งที่น่าสนใจกันเลยนะครับผมนะไปกันเลยครับตัดภาพมาเดี๋ยวนะครับผมนะฮะคลิปวิดีโอตัวนี้เป็นคลิปวิดีโอที่พี่ถ่ายไว้ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะในขณะที่ถ่ายเนี่ยพี่กำลังเออลงดันอยู่เลยนะครับผมนะฮะกับน้องสองคนนะครับผลปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันแล้วก็ไม่คาดคิดนะครับผมนะฮะก็คือตัวพี่เนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนเลยนะครับมีส่วนบนกับส่วนล่างนะครับผมนะฮะซึ่งบอกก่อนนี้นะครับผมนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นเหตุการณ์จริงนะครับไม่ใช่ตัวแสดงแทนด้วยนะครับและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เป็นเหตุการณ์จริงๆนะครับผมนะฮะนี่ย้ำก่อนเลยว่าไม่ใช่แบบเออการเฟกหรือว่าการถ่ายทำขึ้นมานะครับผมนะซึ่งพี่ก็ตกใจนิดหน่อยนะครับซึ่งเราไม่รู้หรอกนะครับผมว่าบั๊กตัวนี้มันเป็นบั๊กเก่าหรือบั๊กใหม่แต่พี่เนี่ยรู้สึกว่าพี่เจอมันครั้งแรกพี่ก็เออก็ว้าวเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราให้ภาพมันบรรยายแล้วกันนะครับผมนะฮะคือตอนที่พี่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้พี่ก็ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมฮะไปเลยครับไอเดีย
ถ่าย TikTok เนี่ยไงเขามันแกว่งดาบอยู่เนี่ย
แล้วตัวกูอยู่ไหนเนี่ยสรุปกูกูต้องแล้วมันทำ
ยืน
damage ได้สองที่เว้ย
นอนอยู่เนี่ย
ดูดิ
จริงดิ
เออฟันในเบสก็ได้อะอะไรวะเนี่ย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
อะไรอะคุณผู้ชมครับเอ่อพี่จอร์จถ่าย
อ้าว
ถ่ายยูทูบช็อตเลย
ช่วยกูด้วยทำไมกูแยกไหล
ถ่าย ถ่ายยูทูบช็อตเลยถ่ายยูทูบช็อตเลย
ช่วยกูด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะช่วยกูด้วย
อ่ะพี่จอร์จ
ทำไมกูเหลือแค่ครึ่งตัวครับน้อง
ไปพี่จอร์จ มายัง แล้วว่ายน้ำมาได้ไหมน่ะ
เฮ้ย เอา สกันเอา เอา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  เอาเอา เอาไอ้เบสเกิดอะไรขึ้นเบส เอาทำไมเหลือแค่ขาวะเฮ้ย
<laughs> แล้วว่ายน้ำมาได้ไหมน่ะ
เฮ้ยแล้ว damage ดาบดาบกูอยู่ตรงนู้น <laughs> กูฟันไม่ได้
<laughs>
กูฟันไม่ได้
จริงเหรอ
เออ กูไม่มี damage เลย เฮ้ยใช้ skill ได้อย่างเดียวเว้ย
ต้องแบบ ไอไอตัวหาอะไรวะเนี่ย
ไอเบสพี่บั๊กจริงนะเว้ย
ไหนวะเนี่ย ไปโลกสองแล้ว
อ๋อนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห
มันต้องแบบนี้ใช่ไหม โอ้โหย
ตกใจหมดเลยโอเคก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะซึ่งตัวเองก็ก็งงเหมือนกันนะครับผมนะฮะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเพราะว่าตอนนั้นคือมันถ่ายติดได้แล้วก็มันมันเร็วมากคุณผู้ชมฮะแล้วตอนที่รู้สึกตัวอีกทีนึงก็คือว่ามันกลับไปทำเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะครับผมนะฮะก็ลองมาทำดู สามสี่ รอบก็ไม่ได้นะครับลงดันแล้วลงดันอีกก็ก็ไม่ได้นะครับผมนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไงนะครับหรืออาจจะเป็นบั๊กในแค่ตอนนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเจอนะครับผมใครที่พบเจอแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะใครที่โดนเหมือนพี่ใครที่แบบเจอเหมือนพี่เนี่ยก็บอกกันได้นะครับที่สำคัญเนี่ยพี่อยากรู้มากๆเลยมันเป็นบั๊กใหม่หรือบั๊กเก่านะครับผมนะฮะที่ทำให้ตัวละครนั้นแบบแยกส่วนกันได้นะครับผมนะฮะคือบอกอย่างนี้นะครับผมนะคือส่วนบนเนี่ยมันมี damage นะครับผมนะฮะ damage ดาบ damage หมัดฟันได้นู่นนี่นั่นนะครับผมนะฮะแต่ว่าคือคือเท้าเนี่ยมันไม่มี damage มันแค่เดินได้กระโดดได้แค่นั้นเองนะครับก็อย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผมนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันคุณผู้ชมฮะถามว่าบั๊กนี้มีประโยชน์ไหมกูว่าไม่น่ามีนะครับผมนะโอเคในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆละกันนะครับผมนะฮะถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะฮะที่สำคัญใครเคยเจอแบบนี้ใครเคยเป็นสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะว่ามันเป็นบั๊กแบบไหนมันสามารถทำเองได้หรือเปล่าหรือว่าอยู่ๆมันก็เป็นเองอันนี้ก็อธิบายกันหน่อยละกันนะคุณผู้ชมฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับผมนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.